จุกะแซมซาย สวัสดีแม่ออกบองโปนครบๆ គ្នាហងเด้อ បាទ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุด วันแรงงานนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาเยี่ยมพี่น้องครับ ที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านสวนนะครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ครับ ก็มาคุยกับเจ้าของร้านก่อนนะครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ ว่าร้านอยู่แถวใดเนาะครับพี่น้อง ให้เพิ่นบอกทางครับ
อ๋อ ถนนก็อยู่ ร้านก็อยู่ถนนราชพฤกษ์ปทุมธานีนะครับ อยู่ช่วงสะพานข้ามแยกคลองเกาะเกรียงนะครับ เชิงสะพานเลยครับ แล้วก็อยู่ติดถนนใหญ่ ถ้ามาจากปทุมธานีก็ถึง ปตท. ขวามือก็ชิดซ้ายตรงมาได้เลยครับ แล้วก็ถ้ามาจากพระราม 4 ก็ถึงเลยถนน 345 มีปั๊มบางจากซ้ายมือก็ชิดซ้าย แล้วก็กลับรถใต้สะพานก็มาถึงร้านได้เลยครับ
ครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็แต่เช้าก็ฝนตกแต่เช้านะครับพี่น้อง แล้วก็จะเป็นช่วงบรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับ ที่ทางร้านกำลังจัดเตรียมวัตถุดิบนะครับพี่น้อง ที่จะเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ เปิดเวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาครับพี่น้อง เปิดทุกวันนะครับพี่น้อง สามารถเดินทางมาชิม แล้วก็อุดหนุนญาติพี่น้องบ้านเฮานะครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็น้ำกำลังเดือดนะครับพี่น้อง ใกล้เวลาเปิดร้านแล้วครับพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวนะครับพี่น้อง ตอนนี้แม่ครัวกำลังปรุงสูตรก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่นะครับพี่น้อง นี่ก็ชมบรรยากาศของแม่ครัวนะครับ มื้อนี้ครับ กำลังปรุงสูตรก๋วยเตี๋ยวนะครับพี่น้อง ร้านก็กำลังใกล้สิเปิดนะครับพี่น้อง ใกล้ 9 โมงนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเชิญชมชวนหิวแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาทานก๋วยเตี๋ยวนำกันครับ ครับ ก็จะเป็นลูกค้าประจำนะครับ ที่ได้มาทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็จะมีความสุขครับ ทั้งอร่อยครับ แล้วก็บรรยากาศธรรมชาติภายในร้านก็ร่มรื่นนะครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นลูกค้าประจำร้านนะครับพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาอุดหนุนทางร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านสวนนะครับพี่น้อง ครับ สำหรับท่านที่เดินทางผ่านไปผ่านมาครับ หิวข้าวก็สามารถแวะมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านสวนนะครับ ถ้ามาไม่ถูกก็สามารถค้นหาใน Google Map ได้นะครับพี่น้อง ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านสวนครับ ถนนราชพฤกษ์ครับ 346 ครับ สามารถเสิร์ชหาใน Google Map ได้นะครับพี่น้อง หรือสอบถามโทรถามร้านได้นะครับพี่น้อง ทางพี่ชโนไทย มีสรีนะครับ เจ้าของร้านนะครับพี่น้อง
ในร้านก็จะมีหม่องนั่งเล่นด้วยครับพี่น้อง นั่งพักผ่อน ก็จะมีแต่พี่น้องครับที่มาเยี่ยมชมร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันแรงงานครับ วันสงกรานต์ โอ้ เด้อ បងប្អូន នេះក៏មានទីស្រុកស្រែឯងเด้อนี่ ร้านก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีครับ
ที่นี่ก็មានតែបងប្អូនបាទ มีแต่ก็เสี่ยๆ นะครับ เสี่ยรับเหมาก่อสร้าง បានមកเยี่ยมชมร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านสวนของបងលងសំរានបាទ ក៏មកอุดหนุนផងបាទ ក៏บรรยากาศภายในร้านเด้อបាទ นี่ก็ที่ស្រុកស្រែបងប្អូនយើងครับ ก็ท่านที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนำเด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวសិន เด้อ បាទ ក៏ទីស្រុកស្រែបងប្អូនយើងបាទ មកនេះ เด้อ បាទ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว បាទ ก๋วยเตี๋ยวเรือ
អូ ឆ្ងាញ់ ឆ្ងាញ់
ឆ្ងាញ់បាទ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ บ้านคุยเด้อ
โอ้ย สวัสดีครับ
สยอ สยอ นู่น
បាទ ស្រុកស្រែឯងមក បងប្អូន
បាទ เก็บมันสลับเลย
มาสิเลยนี่
បាទ នេះក៏មានតែស្រុកសៅ កូនចៅស្រុកស្រែយើងเด้อ បាទ មកเยี่ยมបងប្អូនលក់ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านเด้อครับพี่น้อง คนก็หลายครับ ลูกค้าหลายมื้อนี้ครับ มาเยี่ยมชมญาติพี่น้องที่ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ก็เป็นพี่วันครับ เสี่ยวันครับ ช่างรับเหมาก่อสร้างนะครับพี่น้อง มาแต่บ้านสนวน ตำบลสะเดาใหญ่ อำเภอ khukhan จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้อง นี่ស្រុកស្រែយើងเด้อ បាទ បងប្អូន นี่เด้อ បាទ ស្រុកស្រែយើង បាទ បានមកហូបก๋วยเตี๋ยวอุดหนุนបងប្អូនយើង បាទ នៅแถวถนนราชพฤกษ์นะครับ นี่ก็จะเป็นพี่น้องอยู่บ้านเฮานะครับ มาจากศรีสะเกษครับ อำเภอ khukhan จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาฮอดครับ อยู่แถวถนนราชพฤกษ์นะครับพี่น้อง ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ ก็ท่านใดที่เดินทางมาก็ผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้เด้อครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านสวนครับ
ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านสวนครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปช่วงวันหยุดวันแรงงานเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนในการรับชมคลิปครั้งต่อไป คลิปหน้า โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ